สวัสดีครับจากร้าน SNP Market ครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวกล้อง Leica เอ็ม หก นะครับ ตัวนี้เป็น Leica เอ็ม หก ที่เรียกว่าเป็น Leica เอ็ม หก Panda นะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูสภาพมือสองโดยรวมนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง บริเวณของตัวเพจนะครับ หรือว่า body ของเขาเนี่ยไม่ไม่มีรอยหนักเลยนะครับ สภาพโดยรวมสวยมากๆ แล้วก็ตัวยางนี่ก็ยังมีความสะอาดมีความใหม่อยู่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ตัว viewfinder นะครับก็ยังชัดเจนยังสวยใสปกติอยู่ แล้วก็บริเวณก้านนี้นะครับ ก็ยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ สามารถดึงขึ้นมาแล้วก็หมุนได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชัตเตอร์นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นชัตเตอร์นะครับ ก็ยังเสียงก็ยังแน่นอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ฟัง เสียงก็จะออกลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีบริเวณนี้ครับจะมี สี ที่เป็นรอยตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณว่าสีน่าจะลอกนะครับ บริเวณที่เป็นจุดขาวนะครับ อันนี้เราถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ ว่า เวลาที่ ซื้อไปจะได้ ดูจากคลิปวิดีโอก่อนเพื่อตัดสินใจนะครับ อันนี้ก็เป็นความสะอาดของตัว ห้องนะครับ ตัววัดแสงนะครับยังใช้งานได้ดีแล้วก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงต่อ อันนี้คือบริเวณข้างท้ายนะครับ สภาพก็ยังสวยงามครับ อันนี้เป็นข้างในนะครับ สภาพโดยรวมโอเคมากๆครับสำหรับตัวนี้ถือว่าใหม่มากๆครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้าน SNP Market ได้นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องฟิล์ม Leica นะครับ ตัว เอ็ม หก Panda นะครับ ที่เป็น Panda เพราะว่าจะมีบริเวณตรงนี้เป็นสีดำด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวดำสี เงินสีดำนะครับ ผสมผสานกันไป สิ่งที่ได้นะครับก็จะมีตัว สายคล้องคอนะครับ แล้วก็จะมีตัวกล่องที่มา มีมาให้นะครับ แล้วก็จะ มีตัวกล้องนะครับที่ได้ไป สำหรับตัว Leica เอ็ม หก ก็ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ